สวัสดีค่ะวันนี้พาท่านมาชมบอนสีนะคะ ที่สวนบอนสีแม่บัวค่ะ มีบอนสีสวยๆมากมายนะคะ ทั้งบอนสีแม่พันธุ์และก็บอนสีเบบี บอนสีที่พร้อมจะจำหน่ายให้ท่านที่สนใจ ชมนะคะ ขอเชิญชมไปด้วยกันค่ะ
ประมาณเกือบเดือนแล้วแม่ค่ะมันเลยสีสดใสอันนั้นเพิ่งลงกระถางได้คืนเดียวมันก็เลยบ่ทันได้ไอ้นั่น
เออ สวยเนาะ นี่นะ ตะวันแดงจริงๆเนี่ยอันนี้ล่ะ
โอ้อันนี้นะ
มันแดงคักแดงเนี่ยอันนี้แดงเป็นซิลิคอนแล้วตัวนี้
สวยสวย อืม สวย
คันบ่มีเขียวเป็นซิลิคอนไปเลยเนาะ
สวยครับ
แม่
อ่า
นู่นน่ะหลอดกระแดงนั่นน่ะจะเห็นหลอดมันขึ้นมาใหม่บ่
แดง
ใบล่าสุดสิบ่เป็นซิลิคอนซะว่า
เออ
ว่าสีเขียวจะเฝ้าถิ่มเด้อหล่ะเขาสิว่าเจ้าเป็นซิลิคอน
อืม
นี่คือจริงๆอ่ะเอามาจากที่เดียวกันเด้อค่ะเด้อ
โอ้แดงดีเนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือมันสิเป็นเดือนแล้วแหมมันก็เลยแข็งแรงแต่ว่าอันนั้นเพิ่ง
อืม
อืม
เอาขึ้นมาเพิ่งเอาใส่กระถางมาขึ้นเพิ่นก็ต้องใส่เวลาปรับตัวแป๊บนึง
อ๋อ มันกระถางหน่อยบ่
ครับตะกี้มันมากกระถางหน่อย
อ๋อมาเปลี่ยนกระถาง
จะหากมันเต็มเขาก็มาเปลี่ยนกระถาง
เป็นเพิ่นเฮ็ดดินก็
เนาะ
ดีเนาะดิน
เออสีต่างกันอยู่เลย
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวก็สดชื่นจ้ะให้
สีต่างสีซีดอาจารย์
นี่ไงนพเก้าบ่นี่
บออันบอจ้ะนั้นดาราพระรัต
โอ้คล้ายๆกันแต่ว่าอันนั้นมันเข้าใบเลี้ยวเนาะอันนี้ใบ
ดารา
ดารารุพรัตน์
โอ้สวยเนาะ
นี่หลวงลากับโตกำลังเป็นสาวเนาะ
ใช่
อืม สวย
ลวงรากก็มีเนาะ
อืม
นี่เขาจะเป็นหน้าหวานนะคะ
อืม
หน้าหวาน กระดูกใบก็จะสีดำเหมือนกันแต่ว่า
เออให้พ่อเราเดี๋ยวมีรายได้เนาะเออจ้ะเพิ่นมาหาข่อยมื้ออื่น
พื้นใบก็จะชมพูเขียว ส่วน
เพิ่นเริ่มงานได้จักโมงจ้ะ
นี่ค่ะ
ขายมีต้นเดียวค่ะ
โอ้มีต้นเดียวคนไม่ได้ขาย
อืม
อันนั้นกุเปรันเดี๋ยวไม่ใช่ทศกัณฐ์กุเปรันค่ะใบมันไอ้นี่มันหน่อยไอ้อะไรนะชื่อมันจางไปหน่อย
เอาบ่ อ๋อ มันลืม
<laughs>
มันหลุด
กูไปลัน
กุเปรันมีกุเปรันมีองคุลิมานมีชินบัญชรเราภูมิใจมากต้นนี้
อืม
พราวมาก
อันนี้มันจะสีหวานมันมีสองตัวเนาะ
ว้าวมากเลย
ใช่
จินบัญชรแล้วอะไรอีกต้นหนึ่งไม่มีบ่
จ้ะ อีกต้นหนึ่งองคุลิมาน
มีไหมที่หน้า เอชินบัญชรที่หน้า
ไม่ที่มันช้อนหน้า
อ๋อไม่
หน้า
เข้ม
มีค่ะที่บ้านมีต้นเดียวใช่ไหม
มีแต่หน้าหวานเนาะ
แจกเลยบ่ต้องแบ่งน้อยหรอกเอาไปเยอะๆ
โอ้นี่แม่แดง
ไหน
แล้วที่นี่มันขึ้นง่าย
นี่ ที่เขาเลี้ยงแบบว่าให้ปลากินน่ะ
มันขึ้นง่ายมากเลยมันเฮ็ดให้ความเย็นไหมจ๊ะ
นี่ละนี่ละ แม่น
มันเฮ็ดให้เย็นเวลาเบิ่งของตัวงามค่ะ
ใส่โอ้นี่ละ
สีสวยมาก สีสวยมากเลยค่ะเอาต้องหันทางนี้เนาะมันจังเห็นอันนี้นำ
เออ นี่ละ สวยนี่ละ
ตกลงแม่ค้าสวยหรือว่าบอนสวย
ทั้งสอง
<laughs>
ไปยื้อ
ดีอะ สวยน้ำกันทั้งคู่อืม
สวยกระสมกัน
เอาไปตั้งกับแม่เพิ่นบ่
เอาไปเบิ่งแม่เพิ่นดู
พ่นแยกน้อยพ่นไป1,000ก่อน
อันนี้ต้นเล็กเนาะ450เนาะ
อ๋อ
จ้ะ
จบพระนคร
ร้อยแสดงว่าแม่เขาก็
แม่หลายพันเลยค่ะเกือบหมื่นเลย
จบพระนครตัวเล็ก
เนาะ
400 450บอก
จ้ะแต่ค่ะ
อันนั้นก็ใหญ่เร็วเร็วเดี๋ยว
450
อันใดจ้ะ
ศิลาหุ้มทองไปนะ
จบพระนครลูกเล็กนะคะ450 บาท
โตเร็วแท้วันนั้นมานี่
คันไอ
แท่งโหลดใหม่แล้วเนี่ย
450ไอคันนี้ส่งไปสนี80 บาทรูปไอต้นที่เพิ่นก้อนผ้าให้เบิ่ง
อืม
มันอยู่ในโทรศัพท์
บอก
ว่าสิถ่ายรูปลงไปขายสองชุดนี่ละก่อน
อ๋อ อ๋ออันนี้ซื้อมาอันเล็กเล็กนี่ซื้อมาตั้งหากวะ
อ๋อ
ซื้อมาต่างหากจ้ะเหรอ
ไม่จักบาทละล่ะ
ประมาณ7 บาทค่ะ
เออ
อ๋อ <laughs> จบ
ดีเนาะบ่ต้องไปง้อไหม
เออเนาะ
เขาเป็นเหล็กแข็งงอได้เลย อืม
จบพระนครนะเพิ่งเคยได้ยินเรากันเนาะ
แม่น เออดีตัวบ่เอ็น
อ่ะแต่ว่าลายมันคล้ายๆกับสุดปรารถนาด้วยที่ว่า
บ่ แม่ลายเพิ่นน่ะ กระดูกแดงบ่เนี่ย ก็บ่แดง ปืนใบเพิ่นลายเนาะ
อืม
อันแล้วนี่ก็
ไปก็บินแล้วพุ่ม ไปมัน
โอ้มันสีแดงจัง
อันนี้
เพิ่นเป็นบอนป้ายโบราณไหมจ้ะหายากๆตอนซื้อแพงแพงซื้อ
อืม
นี่นี่อันนี้เพิ่น
แม่มันมาตั้ง 7,000
แม่นบ่โอ้
นี่เพิ่นจองแล้วนี่มีสีแดงๆเพิ่นจองแล้ว
อืม บ่แม่นจองแล้วซ้ำเนี่ยโอนเงินมาแล้ว
โอ้โอ้ย
จ้ะ
โอ
โอนเงินมาแล้ว
้
เหลือสองต้นเนาะต้นเท่าใดล่ะค่ะ
ต้น 350จ้าบอนโบราณ
สาม
อันนี้มันแดดมันนั่นแดดมันแห้ง
สวยนะ
ไม่เอาออกเห็นอย่างมันท่านได้เหี่ยวบ่
มาเหี่ยวแล้วแดดมันแห้ง
บ่ <laughs> เสียดายมันนะ
แต่จริงๆเขาบอกว่าไปแช่น้ำแรงด่างอาจจะขึ้นจะเอา
เออ
บ่
ไปใบงามซ้ำใบนี่เอา
อืม
เสียไปใส่เลยเสีย
จาก
เสียไปบ้านพุ่
ไปใน
แช่ในแก้วไหมจ๊ะแช่ใส่
นละ อืม
บ่
แก้วสิละบ่ต้องแช่หลายนะใส่แก้วสีสูงๆให้มันบ่หักขำลงมาแหมคือใส่ขวดแล้วตัดปากก็ได้มันสิได้สูงจักหน่อยขวดน้ำหน่อยแหม
บ่ อ๋อ เออ คนน้ำหน่อยกับ
เราเจ้าก็ เจ้าจะกระแสให้มันแค่ขึ้นมาซ้ำนี่คือโชคดีลางเทียมันก็ขึ้นมันก็อาจจะบ่ขึ้นอาจจะ
อ๋อ
เออได้ยินคนว่าอยู่เขามาคอมเมนต์ว่า
ขึ้นจังซี่นะ อืม อืม
เอาไปแช่ผมเคยแช่แล้วมันขึ้นว่าสันว่าอ๋อ
เออเขาเว้ากันจนว่า
อืม
นี่ล่อสีเหลืองเพิ่นมาอยู่นี่คันสีเหลืองมานี่ perfect
อันนี้นพเก้าเนาะ
แม่นจ้ะ เขาบอกว่ามีเก้าสีแต่เนี่ยรอสีเหลือง
นพเก้า ก็สวยสวย
มันใบโซกใบยาวตัวละเนาะ
สวยเนาะ
คิดว่าใบไอ้กลม
คันล่อสีเหลืองมากนี่ก็จะแบบว่าสมบูรณ์แบบละเพราะว่ามัน
อ๋อ
อืม
ตอนนี้มีชมพูมีเขียวมีขาวมีแดง
มันจักสีล่ะ
มี น้ำตาล เหลือเหลืองถ้าเหลืองมา perfect เลย
อืม
อืม
เขียวชมพูแดง
อันนี้เหลืองมากนิดนึงจะว่า มันเหลืองแดดหรือมันเหลือง
เหลืองเหลืองเยอะเหลืองเหลือง
อืม
เหลืองนพเก้านี่แหละ
เพิ่นบอกว่าโอ้ยไอ้ขอต้นนี่ได้บ่เพิ่นนะ
ต้นยังล่ะ
บอกว่าต้นนพเก้าบอกว่าโอ้ยมีต้นเดียวนะคะกอเกตก็มีแต่คนขอแล้วก็ชายชลก็มีแต่คนขอ โอ้ยอันนี้จะตากแดด
โอ้ใช่ชวนเจ้าหลาย
เวลามันต้นใหญ่มันสิเป็นป้อมกอใหญ่ๆสีเข้มๆ
บ่
บ่
จ้ะ
เจ้าคือออกมาข้างนอก
เออมัน
คอยอยากให้มันแข็งแรง
อ๋อ
บ่อยากมันเหี่ยวแดดหรือ
บ่แต่มันอยู่จังซี่ตั้ง้แต่รับมาข่อยบ่ได้เอาเข้าตู้เลย
โอ บ่ เดี๋ยว
โอ้เจ้าชายเกาะแก้ว
จะ เออนี่ เจ้าชายเกาะแก้วเอา
อันนี้ราคาซื้อมาเนาะต้นเล็กๆบอกตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นน่ะ baby เลยค่ะ
โอ
baby แบบ
้
baby เหมือนต้นอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
อืม
นี่ ต้น baby เหมือนต้นอย่างนี้เลย
โอ้บ่
โอ้
แต่ว่าจะเอามาตั้งแม่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนราคามันตอนเอามาอย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้น
ใหญ่โตแล้ว แล้วเอานานหรือยังคะนี่เลี้ยงได้โตขนาด
นานแล้วค่ะน่าจะประมาณ3 เดือนได้แล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าโตยากเลยเนาะ
อืม ตัวยากอยู่
โตช้าค่ะ
อืม
นี่3 เดือนได้แค่นี้นะคะ
อืม
เอามาเบบีเนาะ
หรืออาจจะเป็นเพราะเราอยู่นอกตู้ด้วยมั้ง นอกตู้ส่วนมากเขาจะลงหัวเพราะจะใบเขาจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่
อาจจะ
อันนี้อะไรเอา
นี่ไงชื่อมัน
มันลึบ
<laughs> ชื่อลึบ
นอกตู้จะลงหัว
ชื่อลึบชื่อลึบ
ชื่อลึบ ต้นเบบี
ดูนะต้นนี้นั่นน่ะ
เดี๋ยวต้องหาซื้อมาจ้ะ
เหมือนหนุมานคุกฝุ่นหนุมานเชิญธงหรืออะไรไม่รู้ แต่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ